โอ้เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับชุดใหญ่นะมาแล้วนะ แบบนี้ก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับคูณต่อเนื่องนะครับคูณ5ไปแล้วนะครับ คูณยาวๆเลยนะครับคอมโบใหญ่นะครับ ชนะมา 23,280 ครับคอมโบนี้นะ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว PG สล็อตนะครับ วันนี้นะครับเฮียเมากลับมาแล้วนะครับมาเกมนะครับ Jurassic Kingdom นะครับวันนี้รับชมกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ Jurassic Kingdom นะ ช่วงนี้กระแสไดโนเสาร์กำลังมานะครับจัดสักหน่อยนะ ประมาณ5 บาทแล้วกันครับเอาวัดดวงไปครับ โอ้นกมาครับมาดีครับ เปิดตัวสวยครับ109 บาทไปก่อนครับ เอาได้นกมาอีกแล้วครับ วันนั้นได้ตัวเขียวไปนะครับไปตัวหัวเขียวตัวนี้ครับ หลายหมื่นเลยนะครับ นี่ได้วางด้วยครับต้องได้ใช้นะ314ครับเข้ามาก่อนสะสมทุนกันไปครับ มาแล้ว30บ้างเป็นไง โอ้โหนี่ว่าเขียวมานะครับ อย่าเพิ่งเงียบนะครับอย่าเพิ่งเงียบนะอัปเดตแล้วเงียบทันทีนะ ต้องบอกหน่อยนะครับมันจะได้ไม่เงียบนะครับ สวยครับ นี่ ทีเล็ก เน้นๆนะครับ ทีเล็กชุดนี้ครับมาทั้งฝูงครับ756ครับ ไม้50ต่อครับไป เขียว โอ้เขียวไม่มานะครับ ผมนี่ลุ้นเขียวตัวโกงเลยนะนกมานี่ชุดใหญ่ครับ1,800ได้พี่นกเราเข้ามาช่วยไว้นะครับเมื่อกี้มันไม่รอดแล้วนะเฮียเมา 1,835 ครับ มาร้อยมา scatter 3 ดอกครับ เผื่อ scatter นี้มาชุดใหญ่นะครับเราจะได้ปิดคลิปนะครับ นี่ ถ้าขอนะครับขอชุดใหญ่ๆเลยนะครับ ได้มา 2,410 บาทครับ ไม้200เอาวัดดวงหน่อย เล็งรอบหน่อยนะครับรู้สึกว่ากำลังมานะครับ วายครับ มาแล้วครับ สวยครับทุกท่าน โอ้เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับชุดใหญ่นะมาแล้วนะ แบบนี้ก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับคูณต่อเนื่องนะครับคูณ5ไปแล้วนะครับ คูณยาวๆเลยนะครับคอมโบใหญ่นะครับ ชนะมา 23,280 ครับคอมโบนี้นะ รางวัลรวมนะครับก็ได้ 25,966 นะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจเฮียเมาด้วยนะครับผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมาเฮียมีรางวัลให้นะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับให้ทุกท่านนะครับเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกด See First นะครับ ที่ช่องเฮียปุ๊สาธุ99 ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับกิจกรรมและคอนเทนต์มันๆจากเฮียเมานะครับ วันนี้นะครับก็ขอลาเพียงเกมไดโนเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวทุนไปเล่นไลฟ์สดต่อนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ